บัดนี้
อ่าสุขเสมอมันเสมือนเครือเก่านะครับ คนบ่มีเวียกบ้านสร้างแป้นนะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยม คุณหมออนุพลครับ
อ๋อ
อยู่ร้าน
อือฮึลั่นนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือผู้ตะวันไปแล้วครับ
เนาะ
อัน
ปล่อยไป
ลั่นกด
มี
โดนอยู่อันตราย
อืม
พี่น้องจากน้ำอุ่นครับ เพิ่นขาเพิ่นพลิกครับ ขาแพร่งว่าซั่นย่างบ่ได้ครับย่างหานอยู่ก็เลยโอ้มาหาหมออนุพลกันหน้าว่าซั่น
อืม
ว่าแกเอาเส้นเอาเอ็นขาแพร่งขาคือกระซังครับ ขาแพงเอาเข้าได้ครับ ตัวนี้กำลังเบิ่งให้อยู่ครับ เออข้างไหนคือข้างซ้ายหรือขวานี่เหรอ
ขวาขวา
ทางขวาข้างแห้งตัวไหนเห็นบ่
ค่ะ
เออข้างแห้ง
เราก็ต้องลงน้ำหนักที่นี่บัดนี้เราต้องมาต้องขยเยงข้างนี้มันก็ต้องมาเจ็บอยู่เหงาขาบัด
ลงแมนแมน โอ้ อันหน้าหน้าเจ็บเจ็บปวดมาจากมือแล้วครับ ขาแพงเนี่ย
ได้เดือนหนึ่งละค่ะ
เฮ้อ
ได้เป็นเดือนละ
เป็นเดือนล่ะ
จ้ะ
ห่วยทรมานโดนเติบด้วยนี่
จ้ะมาหาพ่อเยซอยกะก็ไปฉีดยาน้ำหมอนิพนธ์มามันกับพอทุเลา
โอ้ โอ้เพิ่งมาบีบน้ำผู้หนึ่งแล้ววะนี่ฉีดยาไปหาหมอปัจจุบันก็มาแล้วหมอนี่ไปแล้วโอ้ของแมนเอา
ลังมือมันเป็นลังมือเด้ ค่ะมาละ เป่ากับเป่าแล้วค่ะ
ห่วย
เป่าเส้น
นี่หอดเป่าพุ่นน่ะเป่าเส้นเอา
ค่ะ เป่าเส้น
มาหาหมอดูพ่นดูบาดนี่เออเบิ่งกันนะเพิ่นสิเอาเข้าให้ครับ
เพิ่นว่า
เป็นไงนุพลเขามันมันพลิกบ่
มันพลิกครับพลิก
พลิกโอ้
ว่านี่พ่อ
เส้นกอด
นี่แหละครับ
กอดตะตุ่มนี่
ซอยเบิงซอยแย่ง
เออ
โดนพร้อม
พี่น้องเจ็บเป็นอุ่น
นั่นล่ะมันเจ็บแต่อยู่หั่นล่ะ เออ
นั่นถือหมองเจ็บเด้อครับบัดนี้อดเอาเด้ออดเอาอดเอา
กดเอาดิม
กำลังัสิเอา
นโดน
เออ
มันสิยุบลงหันตาเห็นเลยดอกแป๊บเดียว
นั่น
อืม
หมอคนว่ามันสิย่างได้โว้ยจุ้ยแล้วบัดนี้
อืม
อ่า
พี่
แต่ว่าก็ต้องพักได้นอนบ่ให้พักอยู่บ่นี่บีบแล้ว
บ่ต้องพักงานเลย
ไปเฮ็ดเวียกเลยบ่
เฮ็ดเวียกได้เลย
ห่วย
โอ้ยบ่ได้พักจักมือย่างตั้งแต่สี่ตีสี่จนสี่ทุ่ม
อันตั้งแต่เจ็บมานี่ก็ได้
อีกอย่าง
เออ
ห่วยโอ้
ตื่นขึ้นเฮ็ดน้ำลูกไปโรงเรียนมาก็
เอ
เอางัวเอาควายออกลามก็ลุยน้ำสวนยางกัน
อ โอ้ มีสวนยางนำมีงัวมีควายอีกเว้ยบ่แม่นเฮ็ดเวียกโอ้ย
ค่ะ
คือบ่เอิ้นผมแหน่ผมบ่มีเวียก
บ่รู้จักเนาะว่า
โอ้ครับ
ย่างอยู่พ่อปานน่ะโอ๊ยตายตายว่าสะดอก
เบิ่งเด้อ โอ้ เคยใส่สเปรย์ฉีดบ่สเปรย์ใส่มาแล้ว ยาแก้อักเสบแก้ปวดก็กินแล้ว
มีแต่ ค่ะฉีดยามา
หูฉีดก็ฉีดแล้ว
ค่ะ
เอาลองเบิ่งมานี่อนุพลจบเจือเด้
พาแต่ว่างๆไปนวดน้ำ
มันจะสิแล่นอาจารย์บัดนี้แล่นได้เลยบัดนี้
ฮะ เอาพลว่าหลังจากนวดเสร็จแล้วก็วิ่งได้เลยว่าซั่น
ค่ะ
โอ้ยวิ่งได้เลย
อืม
แล่นน้ำง่วนน้ำคุ้ยได้เห็นบ่
บ่แม่นแล่นไล่ตีผัว
ไปลูไปล้อมคุ้มแม่สิบ่ขึ้นฮอดหมออีกบ่
อะไรเออ อะไรงัวบ่เท่าใดอันอะไรตีผัวนี่บ่เจ็บ
เออตัวนี้แหละ
บอกโอ้มีมุกคลายความเจ็บปวดเราได้หมอเดี๋ยวเพิ่นมาด่าได้ครับ เออ มีมุกบ่ให้อันผู้เจ็บนวดก็บ่เจ็บปานใดครับ ได้ยิ้มได้หัวนำอยู่ โอ้คักคักคัก
อืม
มันหยิบมาจนน้ำตาแตกหมดแล้ว
โอ้เจ็บหลายจนน้ำตาแตกคนละสันเพิ่นว่าเอ้า
อืม เออ มันโดน
โอ้ โอ้
นั่นแหละมันสิคั่นอยู่แต่หันล่ะ
แต่เขา มันเกิดจีตัวนี้เนี่ยมันขึ้นมาผาดเลยนะ
เออ มาเว้าอยู่มามามือแรกแล้วดึงออกให้ขอไปอันหิวน้ำให้งัวหน้าขวมร่องมันเขาเจ้าร่องมันมันสูง
อืม โอ
ไปเราไป้ตี
จะเก่งเด้อแป๊บนึง
ไปเตะต่อมันมันหลบพลิกว่าบรถ
หนึ่งสอง
สมนิ่งๆอึดอุ้ยอึดอดเอาอดเอา
บ่ได้เด้อแป๊บนึงเออ
โอ้
มันหาปัญญามาว่าเสร็จเด้ส่วนคุยเซ่
เออเออเออตัวนี้ล่ะ
ไปเด้
อืม
คือสิบ่
นี่เด้แกนี่
คือคือสิเจ็บอยู่นะจนบ่ปากเว้ย
ฮะมันบ่ได้ตรงกันเด้ส่วนเขาคุยเซ่
เออก็
ดึงทกกับมันกบโอ้ยตูน
เท่านั้นแหละ
อันบาดสิเอาเอ็นเอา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 ที่เผลอบ่ที่เผลอก็มี
นี่วะ ส่วนคุยเซ่เด้ไอ้ผู้ยังเกิดขึ้นนี่เด้ก็เราก็เฮ็ดแบบธรรมดาของเราหั่นล่ะค่อยเงียงค่อยนวดไปอย่างนั้นล่ะ
อันหมออนุพลนี่เท่าพ่อเพิ่นพ่อใหญ่มาก็เป็นหมอเอ็นครับ เพิ่นหลดมีเส้นยังไม่สืบทอดได้ทันทีเลยครับ โอ้ยครับ โดยอัตโนมัติได้ครับ
อืมคือตั้งแต่แขว
เออเออเดี๋ยวนี้เริ่มคือแล้วแขวก็เริ่มคือแล้ว เริ่มคือแล้ว เริ่มคืออันแรกแขวครับ
อืม แขว
พ่อใหญ่มาแขวบ่จักมี
อืม
หมออนุพลก็เริ่มเริ่มเหลือหน่อยลงคือกันครับ
อืมเพราะว่าสืบทอดเด้
เออ สืบทอดจังได๋ให้มันคือเนาะ
เดี๋ยวต้องให้มันคือสุอย่างเด้
เออเอา เออเอาครับ มาดูแลครับ ดูแลลูกหลาน นี่แหละครับ มันสามารถพลิกได้ครับ
เออ นั่นแหละยุดใจพระตีนนั่นล่ะ
เออ เออ มันสิมีแกนอยู่
เออ
เส้นหนึ่งเห็นให้รำคาญตวดตวดด้วยนี่ เอา
อืมมันยังก็คือมามันสิจุดจุดจุด
จังในมือนี่ก็ มีโอกาสได้มาเบิ่งการนวดครับ
อยู่ในใจพระตีนนะ
ของเพิ่นนวดเป็นจุดหม่องในครับหมองได้ปวดเพิ่น
เออเออเออ
ดูแลบางนั่นนี่แหละครับเออบาดนี้เข้าถึงจุดไข้แม็กแล้วครับบาดนี้อืมเอาเอาจุบเจือเด้อเออ
เจ็บอยู่ในตุ่มหม่องหันบ่เศร้า
อย่าให้เด้อเอาเอ็นออกได้นี่
บ่เศร้าดอกบ่ได้เศร้าง่ายดอก
หืม
เดี๋ยวดิคน
อืม
มันเฮ็ดอันนั้นได้ได้คักเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกคนมาให้ร้านขายโตเกียวก๋วยเตี๋ยวเรือฟากบักกวยขึ้นมานิดหนึ่ง
อืม อืม โอ้คักคัก
บอกยายเครือล่ะบ่จักแต่ยายเครือล่ะ
เอา
บอกให้มาซื้อ
เอาซ้ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจ้าหน่อยเพิ่น
มาซื้อเอานวด
ให้เพิ่นนวดเท่ากันครับ
มาเลยอยู่นี่วันบ่มีบ่มีหานั่นกู
ผมไป กินน้ำเย็นจะเข้าครับ ครับ สวัสดีครับผม